สวัสดีครับพบกับผมนายแบ็คบีนะกับเกม Resident Evil สี่ ภาครีเมคนะฮะ วันนี้เราอยู่ใน episode ที่ สี่ แล้วนะฮะ ต่อจากคราวที่แล้วก็เราได้เจ้ากุญแจเปิดประตูสีแดงนี้มาแล้วนะฮะ เราก็ได้ทำการซื้อไรเฟิลมานะฮะ จากพ่อค้าหน้าเลือดคนนี้ <laughs> อืม โอเค ทีนี้เราก็ไปกันต่อเลยนะฮะ แหม่กำลังมันเลยทีเดียวเชียว อันนี้ผมเล่นตอนกลางวันนะฮะ ก็ อาจจะมีแสงสะท้อนทำให้เล่นลำบากนิดนึง แต่ก็ อะไรวะ อะไรแซตเลอร์ ได้ยินอยู่นะ ได้ยินอยู่นะ ประตูปิดเอง มันไม่ได้ยินเสียงประตูปิดใช่ไหม อืม
Puedes correr, pero no te puedes esconder.
เฮ้ย อะไรวะ เสียงผู้หญิง มันมีตัวอีก เฮ้ย อ๋อ นั่นไงบันได ลงบันไดมา ผู้หญิง มีมีผู้หญิงลงบันไดมาตัวหนึ่ง เฮ้ย มันเดินกลับมาว่ะ เฮ้ย ชิบหาย สองตัว สองตัว เฮ้ย สาม สาม สามตัว สามตัว เอ้ย หนึ่งตัว โอ้โห มันลุกไม่ทัน เพราะเมื่อกี้เรานั่งย่องอยู่นะฮะ เลยโดนไปฟรีหนึ่งทีเลย อืม อืม
Sorry, must have slipped.
แล้วก็มีผู้หญิงอีกตัวเปล่าวะ ที่เห็นเดินลงบันไดลงมา มีกับดักนะ โอ้โห ผมโดนไปทีนึงว่ะ นั่นไง นั่นไง อืม ไม่เดินมาละป้า อ้าว ตายเลยเหรอ คิติคอลพอดีหรือเปล่านะ ต้องระวังกับดักนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะไปได้ โอ้ย โดน เดี๋ยวเช็คยาหน่อยดีกว่า โดนง่ายไปหน่อยผม ต้องพยายามไม่โดนนะฮะ กินไข่ไปก่อนแล้วกัน อืม อืม ซับไฟนะฮะ น่าจะเป็นทางมาเอาของเฉย เมื่อกี้มันโดนเพราะว่าเรานั่งอยู่แล้วมันหมุนตัวออกมาไม่ทันนะฮะ พอเราตีไอ้ตัวนั้นเสร็จ มัน stealth kill ลำบากกันนะเนี่ยพูดถึง พอ stealth kill ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็มา gunpowder นะฮะ หืม โบ๊ะเขาให้หนึ่งตัว เฮ้ย นั่นอีกหนึ่ง ยิงไม่ทันแล้ว มีของอะไรบ้างไหมเนี่ย <coughs> มีของอยู่ข้างใน ซึ่งเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ไม่มีศัตรูเนาะ โอเค ถ้าไม่มีศัตรู ได้มีดมานะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเทียน มีกับดัก เสียงอะไรวะ โคตรจะมืด กระสุนปืน ห้านัด อืม Skippable Skippable about door the infant is not อ่า ให้ทำลาย win up door นะฮะ เอ่อ อาจจะเป็น collectible collectible ของภาคนี้แล้วมั้ง ตุ๊กตา win up นะฮะ เราจะไม่เหยียบนะฮะ เสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่างแถวๆเนี้ย มันฮือฮือฮืออยู่นะฮะ นั้นอีกอันนึงมีกับดักสองอัน อุ้ย โอ้โห เสียงมึงเองเหรอ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ เฮ้ย มาจากไหน เดี๋ยว เฮ้ย กับชาวบ้านมาจากไหน อือหือ เมื่อกี้ไม่มี เมื่อกี้มึงไม่มา อืม อืม เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย โอ้โห เกือบแล้วกูคอเกือบขาด อืม อืม
You even feeling this?
เฮ้ย มันขว้าง อืม อืม ไปแล้ว กับดักกับ เอ้ย เออ เราใช้กับดักได้ใช่ไหม อีกอันนึงอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ อยู่ไหน กับดักอยู่ไหนเนี่ย นั่นแหละ อืม เตะ
Stay down, all right?
เออ ตายกับเขาเป็นนาทีนะไอ้ เฮ้ยได้เอเมรันมาว่ะ น่าจะ น่าจะ ใช้ผสมเดี๋ยวนะ เออ อันนี้ป่ะ อ๋อ มันอยู่ในหมวดข้างล่างว่ะ ไม่ใช่ อันนี้มันก้อนกลม ไม่ใช่ก้อนเหลี่ยมนะฮะ อันนี้ก็เป็นก้อนกลมเหมือนกัน ซึ่งใส่สีแดง ได้บวก สามพัน ใส่สีน้ำเงิน อ๋อ อย่างนี้ อืม ถ้ามีสีเหลืองใส่ อ๋อ มันใส่ ยังไงก็ได้เหรอ อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย ถ้าเป็นแดงน้ำเงินเหลืองนะฮะ คูณ หนึ่งจุดสาม เท่า ที่เป็นแดงหมด หนึ่งจุดสี่ เท่า อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค อ่า แล้ว remove remove กลับมา เออ เออ โอ้ย มีวิธีการผสมที่มันนั่นขึ้นด้วยว่ะ เออ เจ๋งดีว่ะ อ่า ตอนนี้เลือดผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย กินไข่เลือดเต็ม ได้มีดไปอีกหนึ่งเล่ม อันนี้น่าจะเป็นอันที่เอาไว้ผสมเหมือนกับอันนี้นะฮะ ซึ่งถ้าครับ submachine gun ว่า สามสิบ นัด ยังไม่มีปืนเลยแต่ก็ ไรเฟิลเจ็ดนัด อือหือ น่าสน เอา เอา submachine gun หรือเอาไรเฟิล เอา submachine gun ดีกว่า เพราะว่า submachine gun เนี่ย อย่างในภาคปกติผมก็ใช้เยอะอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไร นอกจากไปทางนู้น ลูกซองสั้นพอสะพายแล้วมันดูไม่ค่อยเท่เลยฮะ เอ่อ ผมว่าผมได้ยินเสียงกับดักระเบิด <laughs> นี่ไง มีกับดักที่ทำงานไปแล้วอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนั้นอีกอันหนึ่ง ต้องระวังตรงมุมนู้นไว้ ซึ่งประตูนี้น่าจะเปิดเข้าไปได้นะฮะ ตรงนี้มีกับดักที่ทำงานแล้วเต็มเลยนะ เป็นทางแล้วก็มีอันนั้นอีกอันหนึ่ง กับประตูนี้ หือ กับดักนี้เก็บเอาไว้ เผื่อกรณีเจอศัตรูแบบเมื่อกี้น่าจะดีกว่าเนาะ แต่ถ้าเราต้องหนีขึ้นมามันอาจจะอันตรายตัวเองนะเนี่ย งั้นทำลายไปเลยดีกว่า เผื่อเราต้องวิ่งเข้ามาหลบศัตรูหรือว่า สู้กับศัตรูนะฮะ ทำลายไปน่าจะดีกว่า โอ้โห อย่างมืด นี่บ้านใครเอ่ย โอ้โห ขอโทษครับ ขอโทษครับ เข้าห้องน้ำอยู่ก็ไม่บอก ตัวเดียวใช่เปล่า อ้าว <coughs> อ๋อ มันไม่ออกมาเหรอ มีตัวเดียว โอเค งั้นก็เล่นเลย กลับไปขี้ต่อใช่ไหม อืม สุดหรือยังเพื่อน สุดหรือยัง ห้องน้ำยังโบราณอยู่เลยนะ อืม อืม เราน่าจะต้องขึ้นไปชั้นสองนะฮะ น่าจะเป็นหัวหน้าของไอ้
Not too shabby.
เอ้ยบ้านของไอ้หัวหน้าหมู่บ้าน
Some
อะไรเนี่ย รูปที่โดนเบลอหน้า หมุนไปข้างหลัง มีข้อความด้วยนะฮะ Photo of Family of a Family นะฮะ รูป อ่า รูปของครอบครัวนะฮะ
Someone has shown up their neighbors. Old photos.
รูปเก่าทั้งนั้นเลยนะฮะ ขาวดำ อ่า ได้สมอลคีย์มาสะสมไว้ดีแล้ว ถึงเวลาใช้จะได้ได้ใช้นะฮะ ผมจะยังไม่ขึ้นบ้านเนาะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อน เพราะถ้าตามเนื้อเรื่องถ้ามันยังเหมือนของเก่าก็น่าจะไม่มีศัตรูอยู่แถวนี้หรอก มีแค่ตัวที่อยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ ได้ระเบิดมา <coughs> อืม อืม ต้องไขปริศนา ซึ่ง <coughs> มีรูปเด็ก รูปวัว หมู น่าจะเป็นหมูนะฮะ ก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้วย แล้วก็มีนก เดี๋ยวต้องไปหาไขปริศนา แม่ ปริศนาเยอะจริงภาคนี้ แมว แป๊บนึงนะ เสียงอะไร เสียงอะไรดังแป๊ก นี่หีบไหอะไรพวกนี้ทำลายไม่ได้ด้วย แปลว่าผมต้องขึ้นข้างบนแล้วมั้ง อันนี้คือประตูใหญ่ ที่เราไม่ได้เข้ามาเมื่อกี้ อ๋อ มันล็อกอยู่ด้วย <laughs> เออ พอดีเราไปเดินอ้อมมา อืม แล้วมาปลดล็อกนะฮะ ต้องขึ้นชั้นสองแล้วล่ะ ทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ แม่ชั้นสองมีจุดเซฟให้ แล้วก็มียาแดงให้ อิลูมิเนดอสนะฮะ ชื่อไอ้ลัทธิของซาลาโกซ่าไม่ใช่ <laughs> ซาลาซ่า มันมีเสียงเหมือนมีคนอยู่อ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่จุดที่ต้องใช้ แปลว่าต้องไปหากุญแจข้างล่างก่อนเหรอ อืม ปริศนาไหนที่ผม อ๋อ นั่นหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่กุญแจนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษ บ้านมันก็มืดเนาะ อันนี้ประตูออกข้างหน้าบ้านนะฮะ เอ๊ะ ผมพลาดสำรวจตรงไหนไปนะ อืม ได้ไข่ไก่ กระเทียม ก็จะมีแค่ไอ้ตรงที่ต้องใช้รหัสไขประตูนะฮะ รหัสปริศนานั้น อันแน่ เดี๋ยวโดน ไม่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 ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวโดน เอามันออกไปก่อนเลย อืม มีอีกไหมเอ่ย อันนี้ก็ล็อกอยู่ ก็แสดงว่าต้องไขปริศนาในบ้านนั่นแหละฮะ อืม แม่ช่วยส่องไฟหน่อยได้ไหมเนี่ยลีออนไฟก็มี เอ่อแมว แมวหรือเปล่านะ เอกสารอะไรที่เป็นคำใบ้ไม่มีบอกเลยเหรอ เนี่ย อืมคำใบ้อยู่ตรงไหนวะ หรือว่าคำใบ้คือ my family อืมไอคือครอบครัวเหรอ is a is a family หรือไงเนี่ย ต้องไปดูรูปพวกนั้นเหรอ <coughs> รูปมันสเปซสปะมากแล้วก็เป็นรูปรถรูปอะไรพวกนั้นนะฮะ ไม่น่าจะนั่น ส่วนอันนี้คือรูปที่ถูก กาออกเหมือนเป็นสัญลักษณ์ อืม ที่อยู่บนโต๊ะกับข้าว ก็จะมีแค่รูปนี้ นี่เป็นคำใบ้เหรอไม่เข้าใจแฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใช่ไหม ควันอะไรวะ อันนี้ประตูหลัง อันนี้ก็ห้องน้ำ มีกระดาษชำระให้ด้วย ครอปพิกเบฟอ๋อ โอเค อันที่สองพิกอันอันสุดท้ายเด็กแต่ครอปกับไอ้สวินเฮดเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้นี่อะไร พิกแล้วก็เบฟ อย่างน้อยผมก็รู้สองกับสามแล้วแต่อันแรกไม่ชัวร์นะฮะ อันแรกเดี๋ยวเรานั่น อันแรกเดี๋ยวเราเดาเอา ครอป มันหมายถึงข้าวโพดหรือเปล่านะ แต่ว่าที่แน่ๆ อันนี้คือพิก แล้วก็เบฟ ครอปนี่คืออันไหนอันนี้เหรอ อืม โอ้ย เอกสารอยู่ข้างบน อ่า คริสตัน เอ่อ เอาไว้ใช้กับประตูข้างบนเหรอ ตัวอะไรผมยังไม่เห็นเลยนะ ยิงมั่วไปเลย แต่มันไม่ใช่คนแล้วนะฮะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ ก็ต้องยิง แหม มาขวางตรงทางขึ้นด้วย <coughs> โอเค คงไม่มีแล้วนะ ไม่น่ามีแล้ว เอ่อ ใช่ แล้ว โอ้โห โอ้โห เป็นจุดเลย โอ้ย ยากกว่าของคราวที่แล้วอีก ยังหารูปแบบมันไม่เห็นเลย ดูไม่ออกอ่ะ พอมันเป็นพิกเซล เอ้ย อันนี้เปล่า อ๋อ นี่ไง อือหือ พอมันเป็นจุดอย่างนี้มันโคตร นี่เลย Village Record วนสามนะฮะ ก็คือ อ่า บันทึกของ Village Village ก็หมู่บ้านนะ บันทึกของหมู่บ้าน ฉบับที่สามนะฮะ วัน October อันนี้ตุลาคม สิบตุลานะฮะ The weather has been strange of late Weather นี่สภาพอากาศเหรอ สภาพอากาศไม่ค่อยดีเหรอ อะไรสายวะ Strange of late ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะฮะ อันนั้นตุลาแล้วก็มาธันวาเลยนะฮะ แปดธันวา อ่ะ ผมพักให้นานอยู่นะฮะ ใคร ใครเก่งๆก็แปลเลย สามสิบมกรา มีประชาชน สามสิบ คนนะฮะ have ตาย สามสิบ คนเลยเหรอ วัว ห้า ตัวนะฮะ คือติดเชื้อหรืออะไรเนี่ย สลักเตอร์ แล้วก็ สิบเอ็ด นะฮะ สิบเอ็ด March ก็ประมาณครึ่งปีแล้วเนี่ย อันนี้พูดถึง Lord Saddler ด้วย Chosen for Lord Saddler มีผู้ที่ถูกเลือกหกคน April แปด มอ ทู ดี แล้วก็ไม่มีวันแล้ว แล้วก็สี่มอ แล้วก็สิบเอ็ดมอ เหมือนถูกเลือกตัวไปเรื่อยๆอ่ะ หลังๆมาเริ่มไม่ระบุวันที่แล้วนะฮะ Two outsider got lost outsider นะฮะ บุคคลภายนอกสองคนนะฮะ อันนี้อาจจะหมายถึงตำรวจหรือหมายถึงเราหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้านับกันจริงๆเราน่าจะเกินสองคนนะ คือตำรวจสองคนเราอีกหนึ่งคนก็เป็นสามนะฮะ แต่ถ้าเป็นเนื้อเรื่องแบบ spoil spoil หน่อยมันก็จะเป็น มันก็จะมีเอดาด้วยใช่ไหม ซึ่งตรงนี้เราจะได้เจอเอดาไหมนะ อันนี้ผมจะยังไม่หยิบกุญแจนะ เพราะถ้าหยิบกุญแจมันน่าจะเข้า cutscene เลยป่ะ ตู้ยังใหญ่แต่เปิดไม่ได้ อันแน่ อะไรเนี่ย ม้วนอะไรเนี่ย คันโยกนี่หว่า งั้นต้องหยิบกุญแจก่อนแล้วล่ะ แล้วก็โยกอะไรบางอย่าง อ้าว ยังไม่ได้โยกเลย <laughs> ปะโถเอ๋ย สามนัดแบบไม่สะเทือน ถีบทีนึงกระปืนปืนถึงกระดะ ถีบทีนึงตูถึงกับกระเด็น เอ้ย แขนกูจะหักแล้วเออ โอ้ย ยังไม่ได้โยกคันโยกเลยอะลุงนี้โยกคันโยกก่อนก็ดีอะ
Her blood has accepted the gift.
เลือดของแก อ๋อ เราถูกฉีดไอ้นี่ไปแล้วนี่ นี่ฉากในตำนาน สุดสุดสวยมาช่วยเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ้าว ในในตำนานมันจะกระโดดออกไปไม่ใช่เหรอ
Gift?
ของขวัญงั้นเหรอ
Blood?
อินไม้บัตรในเลือดของฉันเนี่ยนะ ก็คือเลือดของเราติดเชื้อไปแล้วนะฮะ โอ้ เมื่อกี้ยังไม่ได้สับคันโยกเลยอะ <laughs> อยู่ตรงนั้นแท้ๆ โอเคฮะ วันนี้ก็จบ chapter สองแล้วงั้นก็ อี พี สี่ ผมจบ chapter สองนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันใน อี พี ห้านะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ